เดี๋ยวใครอยาก นะ เอ๊ะใครเนี่ย ใครเนี่ย อ่ะ เอามาทางนี้เร็ว เอาเด็กๆมานั่งตักเร็ว เอาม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 านี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว นะ เอ๊ะ ชาลีกับ เบเบล่านี่เธอเนี่ย สวัสดีปีใหม่ วันนี้วันที่ 1แล้วอ่ะเด็กๆอ่ะมา อ่ะ สวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่ โอ้ยพวกเธอทำแรง ไมโลไมโล ไมโลมานี่ไมโลมานี่ไมโลมานี่ <laughs> มาสวัสดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ใครเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ วันนี้มี เนาะ นักท่องเที่ยวเดินทางเยอะแยะเลยนะ ก็ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเนาะ ก็ <laughs> สวัสดีครับ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหม กด 1ให้หน่อย ถ้าได้ยินเสียงกด 1ให้ผมหน่อย กด 1แม็กซี่ เธอเนี่ย โอ๊ยใครเนี่ย ใครกัดฉัน เอ้แม็กซ์ เอ้แม็กซี่ ไม่ใช่นี่ ชาลี ชาลีเธอ เธออย่าเล่นแรงนะ นะชาลีเธอเล่นแรงนะ กด 1ให้ก่อน ได้ยินเสียงไหมกด 1ให้หน่อย ได้ยินเสียงพูดไหม กด 1พี่ที ชาลี ถ้าได้ยินเสียงกด 1ให้ผมหน่อยครับ จะได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของเธอเนี่ยฮะอะไรของเธอเนี่ยฮะโอแกนโอแกน นะเหมือนเธอไป โอ้พวกเธอเนี่ย อะไรนี่ อะไรนี่เธอทำอะไรนี่